มามันเหมาะกล่อง
ตลกมันเอาก้นหันก้นใส่หั้นนะ
ชานมเอาหันกลใส่แบ็คพิงล่ะ ไปกอดแบ็คพิงแล้วให้แบ็คพิงใจเย็น ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น ใจเย็น บอกว่าใจเย็นไง
มันก็ย่างหนีมันก็บ่ว่ามันสิหนีแล้วมันก็หลบไปคือเก่า
เพิ่นเล่นนำกัน
เล่นน้ำกันละเล่นน้ำกัน เล่นไปเล่นมา
นี่เห็นบ่แบบว่าเพิ่นมีวิธีเดะบ่ให้เขาโจมตีเพิ่น เพิ่นเอาก้นใส่เลย
แม่ ใจเย็น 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 บอกว่าใจเย็นไง ไม่เข้าใจ เข้าใจไหม
แล้วถ้าเราจะรักมานี้เลย
แบบน่ารัก คันมันบ่ดุก็ดีสิอุ้มมัน ตัดแข้วนะจั่งสิกล้าอุ้ม
อุ้มมันก็บ่เป็นหยังเดะ
ตัดแข้วจักหน่อยมันใหญ่ตัดแข้วมันเจ็บ ต้องตัดตอนมันน้อยน้อย ตัดน้อยเดียว
เฮ้ย มองก็ ไม่ ไม่ ไม่มอง ไม่มอง ไม่มอง
นี่จุ๊บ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 อ่ะ
แน่
น่ะเห็นบ่มันค่อมไว้เลยนะ มันแบบเก่งแรง คันกัดกันนี่มันบ่แพ้ไผเดะนี่ชานม
แก้ว แก้ว
เออ มันค่อมไว้เลย
ชานมก็ไม่แต่หันตูดแต่แบก
มันหันหลังแล้วมันก็หลบมาใหม่เนาะ
อืม
เก่าเขาสิเฮ็ดเนาะก็หันหลังให้เขาแล้วมันก็จั่งหลบมา
มันป้องกันเดะบ่ให้เขากัดหัวกัดคอมัน
กัด กัดสูแบบแรงเลย
น่ะ หันก้น
กัดบ่ค่อย
แบล็คพิงค์อิหยังจะน้อ
ใส่
เอ้า